เกิดอะไรขึ้นกันแน่ในเมียนมา เบื้องหลังภาพความขัดแย้งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสะเทือนใจซ่อนอยู่ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาลองประติดประต่อชิ้นส่วนทั้งหมดของวิกฤตการณ์ที่ดูเหมือนจะยังไร้ทางออกนี้ด้วยกัน วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า แผ่นดินไหวขนาดมหึมา เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดเขย่าใจกลางแผ่นดินเมียนมาอย่างที่ไม่เคยมีใครคาดคิด และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงขนาดนี้ กลับกลายมาเป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างขึ้นโดยน้ำมือมนุษย์ได้อย่างไร นี่คือปมปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรก หายนะที่ผิดธรรมชาติ และการตอบสนองที่เหมือนจะถูกคำนวณไว้แล้วของรัฐบาลทหาร ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ มันเผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจมาก เริ่มจากแผ่นดินไหวที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนถึง สิบเจ็ด ล้านคน แต่แค่ไม่กี่วันให้หลังกองทัพกลับสกัดกั้นความช่วยเหลือไม่ให้เข้าไปในพื้นที่นอกเขตควบคุม แล้วพอถึงกลางเดือนเมษาก็มีการประกาศหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับตรงกันข้าม การโจมตีทางอากาศกลับรุนแรงขึ้นถึงขีดสุดนับตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียว นี่คือคำพูดที่สวนทางกับการกระทำอย่างสิ้นเชิง ความเสียหายกว่า หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ แต่มันคือการซ้ำเติมความทุกข์ยากของผู้คนที่บอบช้ำอยู่แล้ว ให้เลวร้ายลงไปอีก ใช่ครับ แผ่นดินไหวเป็นแค่ฉากหน้าของปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย เรากำลังมองดูประเทศที่กำลังทำสงครามกับตัวเอง ประเทศที่กำลังแตกสลายจากข้างใน สามจุดหก ล้านคน คือจำนวนผู้คนที่ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลองนึกภาพตามนะครับว่าประชากรทั้งเมืองใหญ่เมืองหนึ่งต้องอพยพหนีตายทั้งหมด นั่นแหละครับ คือขนาดของวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ แล้วบ้านที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด กลับถูกทำลายไปมากกว่า หนึ่งแสนหลัง นี่มันไม่ใช่แค่การสู้รบธรรมดาแล้ว แต่มันคือสงครามที่กองทัพกระทำต่อประชาชนของตัวเอง แล้วเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มันคือเสียงกรีดร้องและความเจ็บปวดครับ ลองฟังคำพูดจากผู้รอดชีวิตคนหนึ่งดูนะครับ เขาบอกว่า ผมพยายามคลานเหมือนจระเข้ลากตัวเองลงไปในคู มันโกลาหลไปหมด ผู้คนตะโกนขอความช่วยเหลือ แล้วก็กรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก คำพูดไม่กี่ประโยคนี้ สะท้อนความโหดร้ายได้ดีกว่าสถิติไหนๆเลยครับ ความขัดแย้งนี้มันซับซ้อนมากครับ มันไม่ใช่สงครามระหว่างสองฝ่าย แต่มันคือวังวนของความรุนแรงที่พันกันยุ่งเหยิงไปหมด อย่างในรัฐยะไข่พลเรือนต้องติดอยู่ตรงกลางระหว่างทหารกองทัพอารากัน และก็กลุ่มติดอาวุธโรฮิงญา ส่วนที่รัฐชาน กลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ก็กำลังขยายอิทธิพล สร้างความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติให้รุนแรงขึ้นไปอีก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อม ๆ กับการต่อต้านรัฐบาลทหารที่ลุกลามไปทั่วประเทศ แล้วโลกภายนอกล่ะ ประชาคมโลกมองเรื่องนี้ยังไง แล้วพวกเขาพยายามทำอะไรบ้าง นี่คือเกมปริศนาระดับนานาชาติ ที่ดูเหมือนจะยังไม่มีใครหาทางออกเจอเลยครับ ความหวังแรกเลยก็คือฉันทามติ ห้า ข้อของอาเซียนครับ มันคือแผนสันติภาพที่เพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้ร่วมกันเสนอขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะช่วยยุติความรุนแรง แล้วก็เปิดทางให้มีการพูดคุยกันได้ แต่ความหวังนั้นก็ดูเหมือนจะเลือนลางเต็มที แม้จะมีความพยายามทางการทูตนะครับ แต่แผนสันติภาพก็เหมือนจะหยุดชะงัก ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นรูปธรรมในพื้นที่ได้เลย นานาชาติก็เลยพยายามใช้แรงกดดันอีกทางหนึ่งนั่นก็คือการคว่ำบาตรพยายามตัดท่อน้ำเลี้ยงของกองทัพในทุกๆทางเลยครับ ตั้งแต่ตัวผู้นำระดับสูงไปจนถึงรัฐวิสาหกิจ นายหน้าค้าอาวุธ แล้วก็บริษัทในเครือข่ายทั้งหมด แต่ก็ดูเหมือนว่ากำแพงเหล็กของรัฐบาลทหารยังคงแข็งแกร่งเกินกว่าที่มาตรการเหล่านี้จะทลายลงได้ และเมื่อแรงกดดันจากภายนอกไม่ได้ผล รัฐบาลทหารก็เลยต้องเล่นไพ่ใบสุดท้าย นั่นก็คือการสร้างภาพลวงตาแห่งความชอบธรรมขึ้นมา และไพ่ใบนั้นก็คือการประกาศจัดการเลือกตั้งทั่วประเทศ ซึ่งกำหนดไว้ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือแผนการที่จะชี้ชะตาอนาคตของเมียนมาเลยทีเดียว แต่คำถามที่ทุกคนอดสงสัยไม่ได้ก็คือ การเลือกตั้งแบบนี้ มันจะเป็นอิสระและยุติธรรมได้จริง ๆ หรือ ในเมื่อ ในเมื่อผู้นำฝ่ายค้านถูกจับกุม ถูกทรมาน หรือแม้กระทั่งถูกประหารชีวิต ในเมื่อการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล หรือการเลือกตั้งถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ในเมื่อนักข่าวถูกจำคุกเพียงเพราะรายงานความจริง และในเมื่อนักโทษการเมืองอีกกว่า สองหมื่นสองพัน คน ยังคงถูกขังอยู่หลังลูกกรง ข้อมูลทั้งหมดนี้จากรายงานของสหประชาชาติ ก็คงจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปที่น่าหดหู่ใจครับ ภาพของประเทศที่กำลังยืนอยู่บนปากเหวของการล่มสลาย อนาคตที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างแท้จริง ตัวเลขเหล่านี้คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดเลยครับ เศรษฐกิจที่เคยเติบโตกลับหดตัวอย่างรุนแรงผลผลิตทางการเกษตรที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ก็ลดฮวบลง และที่สำคัญคือราคาข้าว อาหารหลักของคนทั้งประเทศ พุ่งสูงขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือภาพของการล่มสลายทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบถึงปากท้องของทุกคน ภาพนี้คงไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรมากเลยนะครับ จากทศวรรษแห่งความก้าวหน้าและความหวังในการเปิดประเทศ เมียนมากลับถูกฉุดให้ถอยหลัง กลับไปสู่ยุคมืดของความขัดแย้งและความยากจนอีกครั้งหนึ่ง และที่น่าเศร้ายิ่งกว่าก็คือ บาดแผลจากวิกฤตครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบไปอีกยาวนานมากครับ ระบบการศึกษาที่พังทลาย ความอดอยากที่กำลังคลืบคลานเข้ามา ระบบสาธารณสุขที่ใกล้จะล่มสลาย ทั้งหมดนี้คือมรดกอันหนักอึ้งที่คนรุ่นต่อไปต้องแบกรับ แต่ท่ามกลางความมืดมิดทั้งหมดนี้ มันก็ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังอยู่ครับ ในรายงานของสหประชาชาติฉบับเดียวกัน ได้บันทึกไว้ว่า ประชาชนชาวเมียนมาได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญความเข้มแข็ง และความไม่ยอมจำนนต่อเผด็จการทหาร และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ยังคงไม่มีใครให้คำตอบได้ เมื่อรัฐล้มเหลว อะไรจะผงาดขึ้นมาจากเถ้าถ่าน อนาคตของเมียนมายังคงเป็นปริศนาต่อไป